สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ โบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ Market นะครับ ซึ่ง ไอ เอ็กซ์ Market นะครับ จะมีการ rebrand เป็น โบรกเกอร์ ไอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เราจะรู้จักกันใน ไอ ยู เอ็กซ์ ต่อจากนี้นะครับ ราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้มีการเคลื่อนที่นะครับ ตามการคาดการณ์เลยนะครับ ว่าเมื่อวานนะครับ ผมได้ hint นะครับ หรือว่าชี้ให้เห็นว่าราคาเนี่ย หลังจากที่มันลงนะครับ มันเกิด price curve ตรงนี้นะครับ ซึ่งการเกิด price curve มันมีแนวโน้มว่าราคาเนี่ยมันจะประกาศปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวขึ้นไปจริงๆนะครับ สิ่งที่เกินการประเมินไปนิดหนึ่งนะครับ ก็คือในระยะหรือว่า ranging นะครับของการเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ย ผมมองไว้ประมาณ Fibo ห้าสิบ นะครับ ถึง Fibo หกสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ก็ราคาเนี่ยมีการปรับตัวไป Fibo หกสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ในระดับ สองหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ ซึ่ง high เนี่ยมันทำขึ้นไปประมาณ สองสองสองศูนย์ แล้วก็ปรับตัวลดลงนะครับ ทีนี้นะครับโอกาสวันนี้เป็นยังไงนะครับ เมื่อวานเราอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่เราวิเคราะห์การราคาปรับตัวขึ้นเพื่อลงนะครับ เป็นไปตามการคาดการณ์แล้วนะครับ ทีนี้บางท่านเนี่ยอาจจะได้ short ลงมานะครับ เข้าตั้งแต่ สองหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ แล้วใช้ เอ็ม เอ็ม นะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะเลื่อนไปนะครับ มาที่สองนะครับ ใน Fibo หกเจ็ดแปด ประมาณ สองหนึ่งเก้าเจ็ด สองหนึ่งเก้าแปด นะครับ ทีนี้ลงมาแล้วนะครับ จุดนี้ถ้าเป็น swing trade เราต้องปิดทำกำไรแล้วนะครับ ราคาเนี่ยมาพักตัวอยู่บริเวณเส้น trend line หรือว่า channel นะครับ channel เส้นปะตรงนี้นะครับ ก็คือลากมา swing low ของวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็เชื่อมกับ swing low ล่าสุดนะครับ จุด low ที่ต่ำสุดก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันยังคงสนับสนุนราคาอยู่นะครับ เราจะเห็นว่าไอ้เส้นปะเนี่ยมันรับราคาดันนะครับ เมื่อวานดันขึ้นไปนะครับ ลงมาก็ยังดันได้อยู่นะครับ วันนี้นะครับก็ยังมองว่าโอกาสเนี่ย สองหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ จะเป็นแนว middle band นะครับ หรือว่า เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ ยังสนับสนุนราคาได้อยู่นะครับ แล้วก็มีเส้นประตัว trend line นะครับ เส้น speed line ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าไอ้สองแนวรับนี้นะครับ สองหนึ่งเจ็ดสี่ บี บี middle band ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ แล้วก็เส้นประนะครับ ซึ่งเป็นตัวควบคุมเทรนระยะสั้นนะครับ speed line เนี่ยสามารถรับราคาอยู่ มีแนวโน้มว่าจะเกิดการปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับ ในระดับประมาณนะครับ ผมมองนะครับ ก็คือประมาณ สองหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ด้านบนจะมีเส้น speed line นะครับ เส้น trend line กดอยู่นะครับ มันอาจจะขึ้นไปเกินกว่านั้นได้นะครับ สองหนึ่งเก้าสอง สองหนึ่งเก้าสาม ในแนวอะฮะ คือเรามองเป็น Fibonacci Retracement ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ จาก swing high ของวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ swing low นะครับ ของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เมื่อวานมัน retracement ไป หกจุดแปด แล้วก็ย่อลงมานะครับ วันนี้อาจจะเกิดการ retracement ไป Fibo ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ย่อลงมาอีกครั้งนะครับ คือผมมองนะครับว่าราคามันน่าจะกลับลงมาอย่างน้อยๆเนี่ยตรงเส้นแนวรับของ Channel ได้นะครับ อาจจะประมาณสัก สองหนึ่งหกเจ็ด สองหนึ่งหกแปด นะครับ ซึ่งหมายความว่ามันจะต้องเบรก สองหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ แต่ว่าการเบรกเนี่ยต้องดูว่ามันเบรกในกรอบ สี่ เอช หรือว่ากรอบ หนึ่ง เอช นะครับ กรอบ หนึ่ง เอช มันอาจจะลงมาแล้วก็ดีดกลับไปปิดเหนือ สองหนึ่งเจ็ดสี่ อันนั้นก็อาจจะกระเด้งขึ้นอีกทีนะครับ เพราะว่าถ้าในภาพรวมนะครับ ตอนนี้ราคามันเคลื่อนที่ ในลักษณะคล้ายๆกับ Symmetric Triangle อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ มันอาจจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาหาแนวรับแล้วก็ดีดอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไว้วางใจมันนะครับ ยังไม่ได้หลุดตัว เทรนนะครับ หรือว่าตัว Channel สีฟ้านะครับ ถ้ามันหลุด Channel สีฟ้า อันนี้เราอาจจะได้ลุ้นกันนะครับ ลงยาวๆได้มากกว่านี้นะครับ ในกรณีที่มันหลุดมานะครับ มันจะมีแนวรับประมาณ สองหนึ่งห้าแปด นะครับ สองหนึ่งห้าแปด จะเป็นเอ่อ lower band ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ ซึ่งน่าจะทำให้เกิดการเด้งนะครับของราคาได้นะครับ หรืออาจจะลงไปนะครับถึง สองหนึ่งห้าสาม นะครับ จุดนั้นก็จะมี บี บี middle band นะครับของกรอบเวลารายวันอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรวมเนี่ยโครงสร้างนะครับ มันจะคล้ายๆโครงสร้างของ Head and Shoulder แล้วนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นี่คือหัวนะครับ ตรงนี้ มีแนวโน้มอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเป็นบริเวณไหล่ขวานะครับ แล้วก็จะกลับลงมาหา neckline นะครับ neckline จะอยู่ประมาณสัก สองหนึ่ง ห้าสาม ลงมาถึง สองหนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งถ้ามันเกิดโครงสร้างนี้ขึ้นมาจริงๆนะครับ เราก็จะมองนะครับ โอกาสถัดไปเนี่ยก็คือเป็นการกลับตัวในระยะยาวนะครับ เท่ากับระยะการเคลื่อนที่ของหัวมันนะครับ หัวมันก็อาจจะประมาณตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะ target กันนะครับ สมมุติว่าลงไปที่ฐานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะมองไปนะครับเกิดการ retracement กลับลงไปประมาณสัก สองศูนย์แปดศูนย์ เป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยโมเมนตัมในขณะขาขึ้นเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกิดการเคลื่อนที่ที่ความชันนะครับของการเคลื่อนที่เนี่ยมันลดน้อยถอยลงแล้วนะครับ ตอนนี้มันเริ่มออกข้างนะครับ เป็น sideway up แล้วนะครับ สำหรับการ long หรือว่าการ buy นะครับวันนี้นะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากจะให้เน้นช่วง สองหนึ่งห้าแปด ลงมาถึง สองหนึ่งห้าสาม นะครับ ซึ่งบริเวณ จุดจบของไหล่ขวาหรือว่า neckline ซึ่งน่าจะทำให้เกิดการ retracement ที่ได้ระยะการเคลื่อนที่เยอะๆนะครับ อาจจะขึ้นไปแบบนี้ ถ้ามันเกิดการ สวิงกลับขึ้นไปแบบนี้เราจะได้ประมาณสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้อ่ะอาจจะเป็นแนวรับของตัว Channel นะครับ ระยะมันอ่ะไม่เยอะนะครับ มันอาจจะขึ้นไปแค่ ประมาณสัก ห้าหก เหรียญนะครับ มันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดลงมา สองหนึ่งเจ็ดสี่ เนี่ย ก็ถ้าปิด สี่ เอช ต่ำกว่านั้นได้ มีโอกาสเคลื่อนที่ลงไป สองหนึ่งห้าแปด สองหนึ่งห้าสาม นะครับ ก็เน้นนะครับ จุดโฟกัส buy ถ้าท่านไหนที่มี long bias อยู่อาจจะไปโฟกัสจุดที่ผมบอกนะครับ ห้าแปด ลงมาถึง ห้าสาม ระยะ โซนเนี่ยประมาณสัก ห้า เหรียญนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ โบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ Market นะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้ สอง หน่วยงานนะครับ ไอ เอ็กซ์ Market นะครับ จะมี spread ที่ต่ำมากๆครับ เป็นผู้นำตลาดในการซื้อขายด้วย spread ต่ำนะครับ spread เฉลี่ยในคู่เงินหลักนะครับ อี ยู จี ยู นะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ ทองคำ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก แล้วก็ บี ที ซี นะครับ ปัจจุบันประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เท่านั้นนะครับ ในแพลตฟอร์มของการเทรดนะครับ ไอ เอ็กซ์ Market ก็จะมีนะครับแอปเทรดนะครับ มีเว็บเทรด MetaTrader ไฟว์ แล้วก็ MetaTrader ไฟว์ Web Terminal นะครับ เทรดกับ ไอ ยู เอ็กซ์ ดียังไงนะครับ ก็มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Commission นะครับ เทรด long เทรด short แบบไม่มีค่า Commission นะครับ รับโบนัสเงินฝากนะครับ ได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังเทรดแบบไม่มีค่า swap นะครับ อย่างเช่นคืนวันพุธวันนี้นะครับ swap สามเท่าเราจะไม่โดนเลยนะครับ เราต้องเลือกประเภทบัญชีให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็สามารถรับเครดิตได้ สี่ ต่อนะครับ จะเป็นเครดิตต้อนรับนะครับ สามสิบ เหรียญนะครับ โบนัสเงินฝาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับได้ สามร้อย เหรียญ เกินจากนั้นนะครับ รับโบนัสเงินฝากได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ รับได้สูงสุด สามพัน เหรียญ รวมแล้วนะครับ เราจะสามารถรับตัวเครดิตนะครับ จาก ไอ เอ็กซ์ Market เนี่ยได้ สามพันสามร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็สนใจข้อมูลเกี่ยวกับโบรกเกอร์ ไอ เอ็กซ์ Market นะครับ คลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้ แล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำในครั้งถัดไป ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรด สวัสดีครับ